พอแผนชั่วถูกเปิดโปง พวกเธอก็แค่มือสมัครเล่น ฉันอยู่เหนือทั้งเธอและสิทธินะเข้าใจไหม ฉันรู้เจตนาของเธอและสิทธิดี ฉะนั้นฉันเลยฉีกกระดาษที่อยู่ผิด และก็ตั้งใจทิ้งลงในถังขยะ เธอจะได้ขโมยกระดาษเอาไปให้สิทธิ และเธอก็ทำจริงๆนะ พวกเธอน่ะต้องเรียนรู้อีกเยอะ เพื่อจะเอาชนะศัตรูอย่างฉันนะ
แล้วแม่รู้ได้ยังไงอะรู้แผนของสิทธิได้ยังไงกัน
<laughs> ฉันได้ยินสิทธิกับปราจีคุยกันในห้องวินัยัก
อุรวาสีตกหลุมพรางของเราแล้วล่ะ เธอเอาความใสซื่อมาเล่นงานวีนุ ตอนนี้ฉันจะจัดการหล่อน แล้วรู้อะไรไหมอะไรคือตัวช่วยเราได้มากที่สุด ไมโครโฟน ที่เราติดไว้ในห้องแม่ยังไงล่ะ แค่นี้เราก็จะรู้ถึงแผนการร้ายของแม่แล้ว อันที่จริงแล้ว อุรวาสีกับแม่ก็อันตรายพอๆกัน
ฉันรู้ว่าสิทธิติด ไมโครโฟนเอาไว้ในห้องของฉันเนี่ย ฉันเห็นนะ สิทธิจะไม่มีวันรู้ว่าฉัน เอาชันกาไปซ่อนไว้ที่ไหน
คู่รักคู่แค้น ทุกวัน เวลา 1 ทุ่มครึ่ง